สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
มาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องปองไปคู่คนค่ะมื้อนี้มาพบกับช่องสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์คนอ้วนคนเก่าเช่นเคยค่ะพี่น้องค่ะนับมือให้จะอ้วนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มาในรูปแบบจุกค่ะว่ามันกุมารน้อยบาดนี้ <laughs> มาพี่น้องมามื้อนี้ค่ะเฮาค่ะมาเสนอเมนูในตำปูปลาร้านะคะพี่น้องค่ะแบบแซ่บๆยั่วๆค่ะพี่น้องค่ะหลังจากที่เฮาได้ของแซ่บมาให้น้องแมวแล้วเนาะหลังจากเฮาไปหาอาหารให้น้องแมวมาแล้วเนาะก็คือตำยาแมวเนาะรอบนี้ก็เป็นคิวของคนค่ะพี่น้องค่ะตำปูปลาร้านะคะพร้อมด้วยโครงไก่ปิ้งแซ่บๆเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ
ตำบักหุ่งเยอะพี่น้องบ่มีหม้องไปแล้ว ไปไสกับขวัญหนีดีฟอ
อาหารหลักอาหารแซ่บประจำชาวอีสานเฮาเนาะค่ะเนาะ
มันคักแฮง ถิ่มอาหารหลักบ่ได้พี่น้องตำส้มบักหุ่ง
มื้อนี้ค่ะบ่ได้กินข้าวเหนียวเนาะพี่น้องเนาะมาในรูปแบบกินข้าวเจ้าค่ะพี่น้องค่ะกินข้าวเหนียวหลายก็อืดท้องเนาะพี่น้องเนาะปรับเปลี่ยนมาเป็นกินข้าวเจ้านี่
เป็นไทยจักมื้อก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> เป็นไทยจักมื้อ <laughs> มาค่ะพี่น้องคะอย่าเว้าหลายค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวมันสิน้ำลายแตกเนาะซ้ำนี่ก็น้ำลายไหลแล้วค่ะพี่น้องคะมากินข้าวนำกันจ้าอ๋อ
โอ้ยผักบุ้งอันไปได้มาแต่ไสน้อนี่น้อได้ผักบุ้งอันหม้องไปเอานะมันจั่งคักอันนำปู่ฤาษีนั่นโอ้ผักบุ้งงามคัก
อื้อหือ
เนี่ยเด็ดคัก
แซ่บสุดยอดของความแซ่บพี่น้องอื้อหือโอ้สุดยอดพี่น้องแซ่บอื้อหือขึ้นชื่อว่าตำบักหุ่งกับอาหารอีสานนี่กินจั่งใดก็กินบ่เบื่อเนาะพี่น้องคะกินแล้วบ่เบื่อเป็นอาหารที่กินได้ตลอดค่ะพี่น้องเบิ่งโครงไก่โครงใหญ่ๆพี่น้องโครงไก่โครงละ10 บาทบ่แพงค่ะพี่น้องไม้ละ10 บาทเนาะ
แต่เขาตำเสียงเขาอีหลีผมก็พากันได้ค้าได้ขายพี่น้องเอ้ยตำบักส้มกัน
ปูค่ะพี่น้อง ของแซ่บ กินเท่าใดก็บ่มีเบื่อ
<clears throat> ว่าผัวบ่ค่อยมักตำส้มบักหุ่งปานใดดอกพี่น้อง คันได้กินก็คันได้ซดน้ำตำส้มบักหุ่งก็มีความสุข
ขนาดบ่ค่อยมัก <laughs> ขนาดบ่ค่อยมักยังซดน้ำตำบักหุ่งแล้วมีความสุขเนาะพี่น้องเนาะ คันมักสิส่ำใด
เห็นเมียเพิ่น หมอลำศิริพรน้อยเพิ่นมักตำส้มบักหุ่ง ก็เลยกินให้เพิ่นเบิ่ง ว่าคนบ่มักกินตำส้มบักหุ่งนี่มันต้องกินจั่งซี้ พี่น้อง
<laughs> มักหยังซั้น มักหยังซั้น
มักกินปลา
<laughs>
ตำส้มบักหุ่งต้องซดน้ำพี่น้อง
ขออนุญาตใช้ปากแทะเนาะค่ะเนาะ
ตำส้มบักหุ่ง ปิ้งไก่ หรือว่าปิ้งโครงไก่ หากินแถวบ้านเราอาจสิมีอยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ากรุงเทพโอ้ยคิดนำพี่น้องจักสิมีให้กินหรือบ่ น้องสาวก็ส่งข่าวมาว่าอ้อมข้างอ้อมแอวอยู่200-300คนแม่นเบิดเลยว่าซั่นป๊าด ออกจากห้องบ่ได้เลย
กำลังแซ่บพี่น้องเลยบ่ทันได้เว้า <laughs> กำลังลุย
น้องนุ่งอยู่ทั้งกรุงเทพกรุงไทยก็ขอให้ปลอดภัย กันผู้ผู้คนเด้อ ก่อนสิกินก็ล้างไม้ล้างมือดีๆซะก่อนล้างแต่มือก็พอบ่ต้องล้างไม้ก็ได้ มันเป็นภาษาอีสานเนาะพี่น้องเนาะ เว้าภาษาอีสานมันว่า ก่อนกินข้าวล้างไม้ล้างมือนะสู เดี๋ยวบัดสิว่าโอ้ เวลาอีสานเวลาจะกินข้าวล้างไม้ด้วยบ่ภาษีว่า มันเป็นคำพังเพยอีสาน อืม
ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ เฮาก็กินข้าวอิ่มหนำสำราญกันด้วยเมนูตำปูปลาร้าและ ปิ้งโครงไก่เนาะค่ะเนาะ แบบแซ่บๆค่ะพี่น้องคะ อาหารพื้นบ้านเฮาเนาะ กินยามใดก็แซ่บคือเก่าค่ะพี่น้องคะ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกด Subscribe ให้กับ ช่องสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์ด้วยนะคะพอได้เป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะ เพราะคุณพี่เดชาเพิ่นมีกำลังใจในการมาออกกล้องนำแน่เนาะคันบ่มีคนกดไลค์บ่มีคนกดแชร์เดี๋ยวเราสิบ่มาออกกล้องนำเนาะพี่น้องเนาะ
มาคือเก่าล่ะพี่น้อง
<laughs>
คันกินอิ่มแล้วก็โตไผโตมัน <laughs>
<laughs> ค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดเนาะค่ะเนาะแฟนคลับ FC อยากเสนอแนะให้หมอหลอมหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์เฮ็ดคลิปนั่นคลิปนี้หรือว่า อยากให้เฮ็ดคลิปแนวใดก็ คอมเมนต์เข้ามาได้กันเนาะค่ะเนาะ คันเฮ็ดได้ก็สิเฮ็ดให้เนาะค่ะเนาะแต่คันเฮ็ดบ่ได้ก็สิขอผ่านเนาะค่ะเนาะเพราะว่าบางคลิป คือสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์อาจจะเฮ็ดให้บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะอาจจะเป็นตัวอย่างเช่นว่า กินจ้อยจุกินนั่นซอยจุจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ อาจจะเฮ็ดให้บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์นี่พากันบ่กินดิบค่ะพี่น้องคะแล้วก็ไม่กินเนื้อวัวนะคะพี่น้องคะแต่ถ้าคลิปไหน สามารถเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องได้ก็พร้อมที่จะนำเสนอ ถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งพี่น้องฟังเนาะค่ะเนาะสุดท้ายนี้แล้วก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะอยู่ดีมีแรงสุขๆมั่นๆร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆกันทุกคนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ